สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแคทอีกแล้วนะคะ ถ้าพบกับน้องแคทแล้วนะคะ ก็ต้องพบกับรถ เอ็ม จี ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องแคทมาพร้อมกับรถ เอ็ม จี โฟร์ นะคะ รถคันนี้นะคะเป็นตัวที่ผลิตในไทยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปรุ่น X ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สามพัน บาทค่ะ น้องแคทฟรีดาวน์ให้นะคะ แล้วน้องแคทแถมชุดแต่งแถมประตูท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมโทรติดต่อหาน้องแคทได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ ค่ะ เบอร์นี้สามารถโทรเข้ามาหรือว่า add ไลน์เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ วันนี้น้องแคทไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ